สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เป็นตอนที่ 9 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการขึ้นดวงจีนผูกดวงจีน แบบใช้ปฏิทินจีนนะครับ อย่างที่สินแสสมัยก่อนหรือสินแสรุ่นเก่า เวลาเขาขึ้นดวงจีนหรือผูกดวงจีนนะครับ เขาก็จะใช้ปฏิทินจีน ขึ้นดวงจีนผูกดวงจีนนะครับ เขาจะไม่ใช้ปฏิทินสามภาษา ที่เป็นปฏิทินผูกดวงจีนนะครับ เขาจะใช้ปฏิทินของจีนโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งเขาจะขึ้นดวงจีนผูกดวงจีนและมีเดินถนนชีวิตหรือไวยจรแล้วก็มีมีทองง่วงเรือนปฏิสนธิ แล้วก็มีลัคนา เขาจะใช้หนังสือปฏิทินจีนล้วนๆอย่างเดียวในการขึ้นนะครับ หนังสือปฏิทินจีนก็จะเป็นเล่มลักษณะแบบนี้ครับ เขาจะเรียกว่าหยงเกงตึงนะครับ ชื่อชื่อปฏิทินเล่มนี้นะครับ หนังสือเนี่ยครับ เขาจะใช้คู่มือปฏิทินเล่มนี้เล่มเดียวในการขึ้นดวงจีนผูกดวงจีน พร้อมทั้งมีเรือนปฏิสนธิและลัคนานะครับ ซึ่งหนังสือปฏิทินจีนเล่มนี้อย่างชื่อหยงเกงตึงนี้หาซื้อได้นะครับ แถวเจริญกรุงครับ ตอกเท็กซัส หรือว่าแถวถนนเยาวราชที่เขาวางแผงขาย มีวางแผงขายครับ เล่มหนึ่งร้อยกว่าบาท บางคนบางแผงก็ขายเล่มละร้อยก็มีนะครับ มันมีทั้งพิมพ์ในประเทศไทยและพิมพ์จากฮ่องกง ถ้าพิมพ์จากฮ่องกงโดยตรงจะแพงกว่า ถ้าพิมพ์ในเมืองไทยนี่จะถูกกว่านะครับ ข้างในมันก็จะมีเนื้อหาต่างๆครับ คล้ายๆกับหนังสือตำราพรหมชาติของไทยนะครับ แต่ตำราของปฏิทินจีนมันสำหรับขึ้นดวงจีนผูกดวงจีนก็ได้นะครับ แต่ตำราพรหมชาติผมไม่ทราบว่าเขาไว้ผูกดวงได้ไหม แต่แต่ในตำราพรหมชาติเขาก็มีพวกเนื้อหาเกี่ยวกับพวกพวกโหราศาสตร์เยอะแยะในนี้ก็มีนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งดูฤกษ์ยามมีทั้งอะไรสารพัดดูลายมือดูดูโง่เฮงอะไรพวกนี้นะครับ ในเล่มเดียวเนี่ยครับมันจะมีศาสตร์หลายศาสตร์ นะครับ แล้วผมก็จะมาพูดถึงว่า ถ้าใช้ตำราเล่มนี้หยงเกงตึงนะครับ ไอ้ผัง ผังที่ ตอนที่แล้วที่เราที่เราดูนะครับ ผังตอนที่แล้วที่ที่ที่เราพูดถึงนะครับ ที่ว่าเราต้องใช้ ทางทางเดิน ทางเดินห้าเสือ ที่เรียกว่าโงโฮตุงนะครับ นี่ครับที่เรียกว่าโงโฮตุงนะครับ เนี่ย ที่เรียกว่าโงโฮตุง เขาเขาเขาจะไม่ใช้เลยนะครับ เพราะใน เขาจะใช้นับนิ้วเอานะครับ สินแสรุ่นเก่าเขาเขาไม่เขาไม่ใช้ผังนี้ เขาใช้นับนิ้วเอาเหมือนกับ โงชือตุง การหาการหาเวลาเกิดราศีบนนะครับ เนี่ยครับแต่แต่แต่เขาจะจำว่า เออ ตัวจื้อนี่เป็นเวลาเท่าไหร่ ตัวทิ่วเป็นเวลาที่เท่าไหร่อิงเวลาเท่าไหร่เบ้าเวลาเท่าไหร่ คืออันนี้เป็นการต้องจำโดยมาตรฐานเลยนะครับที่ทุกคนต้องจำนะครับ ถ้าจะเรียนรู้เรื่องการผูกดวงจีนครับ ต้องจำนี้แต่อันนี้เขาเขาไม่จำนะครับ เขาจะใช้นับนิ้วเอานะครับสินแสรุ่นเก่าครับ อันนี้อันนี้เป็นการหา เวลาราศีบนของเวลาเกิดนะครับ อันนี้เป็นเป็นราศีล่าง ราศีล่างนี่ราศีบนราศีล่างคู่กันนี่ราศีล่างอย่างเดียวทุกคนต้องจำอันนี้ครับเขา เขาจำแค่นี้แล้วก็ ส่วนอันนี้เขาเรียกโงชือตุง ผังเนี่ยเขาเรียกผังโงชือตุงนะครับ อันนี้เรียกผังโงโฮตุง อันนี้สินแสรุ่นเก่าเขาจะไม่ใช้นะครับเขาใช้นับนิ้วเอานะครับ อันนี้ใช้สำหรับ การหา ลัคนานะครับ การหาลัคนาราศีบน นะครับ แต่เขาต้องใช้ผังอันนี้นะครับ สินแสรุ่นเก่าเขาต้องใช้ผังอันนี้เพื่อหาลัคนาราศีล่างนะครับ นี่ครับ ลัคนาราศีล่างเพื่อ แล้วเวลาลัคนาราศีบนเขาใช้นับนิ้วเอานะครับ เดี๋ยวผมจะมีพูดถึงนะวิธีการหานะครับราศีบนวิธีการนับนิ้วครับ อันนี้อันนี้ ผังนี้เมื่อตอนที่แล้วผมก็มีพูดถึงนะครับ อันนี้เขาเขาหมายถึง ศาสตร์ศาสตร์ไต่ฮังเอาศาสตร์ที่สองนะครับคนที่เกิด แซนังจักเจียหวยในเดือนหนึ่งนะครับ ลิบเมียคือ ดวงชะตานะครับ หรือว่าเมียเมียเก่งเอ่อหลิบเมียหมายถึงว่าไอ้ลัคนาก็ได้นะครับ หลิบเมียคู่นี้ แปลว่าดวงชะตาหรือลัคนา ไต่ห้างนี่คือคือ ศาสตร์ที่สองนะครับ หูหูจุ้ยนี่ก็ศาสตร์ที่สองพวกนี้เป็นศาสตร์ที่สองหมดเขาใช้ศาสตร์ที่สองในการ ในการหานะครับ พวกนี้ศาสตร์ที่สองหมดเลยนะครับ ศาสตร์ที่สองของของเดือนสิบอันนี้ศาสตร์ที่สองของเดือนสิบสองศาสตร์ที่สองของ ของเดือนสิบเอ็ดศาสตร์ที่สองของเดือนสิบ ศาสตร์ที่สองของเดือนเก้านะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ จนทั้งศาสตร์ที่สองของเดือนหนึ่งเมื่อตอนที่แล้วเราพูดถึงศาสตร์ที่สองของเดือนหนึ่งนะครับไต่หังครับ แล้วก็ไล่มามาชนกับเวลาเกิดพวกนี้เป็นเวลาเกิดนะครับ แถวนี้ครับ เป็นเวลาที่เขาเกิดแล้วก็แล้วก็เอามาชนกันนะครับ ศาสตร์ที่สองของเดือนไหนแล้วก็มาชนกับเวลาเกิดก็เป็นตัวนั้น เป็นลัคนาราศีล่างนะครับตัวนั้นจะเป็นลักษณะลัคนา จะเป็นราศีล่างของลัคนานะครับแล้วก็ต้องมาหา ราศีบนของลัคนา แต่สินแส สินแสรุ่นเก่า เขา เขาจะใช้นิ้วนับนะครับ ซึ่งนับยังไงเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับ ก็ลืมบอกไปว่าผังนี้นะครับ มันมันจะอยู่ในปฏิทินนะครับผังนี้ครับ ซึ่งสินแส รุ่นเก่า รุ่นเก่าสมัยก่อนนะครับ เขาจะดูจากผังนี้ได้จากปฏิทินจีนหยงเกงตึงเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับมันจะอยู่ในปฏิทินจีนหยงเกงตึงนะครับ มันจะอยู่ในหน้านี้นะครับ หน้า หน้าที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งจะเป็นรูปคนจูงวัวนะครับ หน้าที่สอง หน้าที่สองนี่เขาจะบอกถึงคนไหน เกิดปีชวดฉลูขานเถาะอะไรเนี่ยนะครับ ชวดฉลูขานเถาะ ปีคอสคริสต์ศักราชเท่าไหร่อายุตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ มันจะอยู่ในหน้าที่สามนี่ครับนี่ครับ ผังที่เมื่อสักครู่ให้ดูนะครับมันจะเป็นผังนี้ครับ ผังเดียวกันนะครับ นี่ครับ ไต่ห้างนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเวลาเกิดเป็นเป็นเบ้านะครับ แล้วมาชนกันก็เป็นตัวจื้อนะ เนี่ยครับ นี่ศาสตร์ที่สองหมดเลยนะครับเพราะพูดถึงเขาเขาหาจากศาสตร์ที่สองครับศาสตร์แรกนี่ไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ยครับ อยู่ในเดือนของอะไร นะครับ ศาสตร์ศาสตร์ที่สองอันนี้อยู่ในเดือนอะไรศาสตร์ที่สองนี้ในเดือนอะไรแล้วเขาก็จะมาไล่ชนกับเวลาเกิดก็จะเป็นตัวนั้นนะครับ ราศีล่างของลัคนาตัวนั้น นะครับ อย่างผังนี้นะครับ ผังนี้ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ปีปีกุ้ยบีนะครับปีกุ้ยบี ปีนั้นปีกุ้ยบี อันนี้ผมจะมีอธิบายเป็นภาษาไทยไว้แล้วนะครับ ว่าเลขเลขอะไรเป็นหมายถึงอะไรนะครับ พอดีอันนี้เป็นปฏิทินของหยงเกงตึงปีกุ้ยบี ก็ปีนี่หนึ่งขวบ กุ้ยบีปีกุ้ยบีเป็นปีแพะ คนไหนเกิดเกิดปีนี้นะครับมันจะเป็นปีสองศูนย์สองศูนย์ศูนย์สาม ถ้าโหราศาสตร์จีนก็จะเป็นปีกุ้ยบีครับนี่เขามีเขียนเอาไว้นะครับ ปีกุ้ยบีนะครับ ครับ ปีกุ้ยบี อันนี้ครับอันนี้เขาขยายใหญ่ เจ็ก เจ็กหวยนะครับ เจ็กสวยหรือเจ็กหวย ขวบหนึ่งนะครับเกิดมาก็ขวบหนึ่งเลยครับออกจากท้องมารดาก็ขวบหนึ่งเลยครับ คนจีนเขานับเลยนะครับขวบหนึ่ง ครับปีเขาเรียกว่ากุ้ยกุ้ยบีนี่ เจ็กเจ็กหวยกุ้ยบีนี่ เสียเสียเอียปีแพะนะครับ เป็นปีสองศูนย์ศูนย์สามนะครับคริสต์ศักราชคริสต์ศักราชสองศูนย์ศูนย์สาม ก็หมายความว่า ปีคริสต์ศักราชสองศูนย์ศูนย์สามเนี่ย ปีทางโหราศาสตร์จีนที่เรียกปีกุยบีนะครับ บีตัวนี้คือแพะนะครับ อันนี้ภาษาจีนเขาเขียนว่าเซียเอียคือ คือคือคือเป็นเป็นเกิดปีแพะนะครับ สิบสองนักษัตรเป็นแพะอันนี้เขาไล่ไล่มาครับ ชื่อก็คือชวดฉลูขานเถาะ มะโลงมะเสงมะเมียมะแม วอกละกาจอ จอนี่เขาเขียนคำย่อนะครับเขียนเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนเขาจะเขียนคำเต็มอีกคำหนึ่งไม่คำนี้แต่สมัยนี้เขาเขียนเป็นคำย่อ นี่ปีจอนะครับเสียเสียเก่า จอกุลแล้วก็มาชวดฉลูขานเถาะ มาลงมาเสงมาเมียมาแม่เนี่ยเราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดปีเกิดปีคศสองศูนย์ศูนย์สองครับ ก็จะอายุสองขวบ เป็นปี ปีหยิมโง่นะครับ ถ้าบอกว่าเกิดปีหยิมโง่คนคนคนนี้ถ้าเกิดในปีคศสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ เป็นปีมานะครับเสียเสียแบ่นะครับ เป็นปีหยิบโง่แล้วจะอายุสองขวบเลยนะครับ นี่ครับถัดจากอันนี้มาปีหนึ่ง ทางนี้คนไทยเขานับขวบเดียวนี่เขานับสองขวบเลยนะครับคนจีนนะครับ จะนับเพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกขวบขวบหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ เป็น อยู่ในหน้าของปฏิทินหยงเกงตึงเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะอยู่ใน ในหน้า หน้าที่สองนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับ เหมือนกับเหมือนกับผังเมื่อกี้ แต่ว่าปีนี้แต่ว่าอันนี้เป็นปีแกจื้อนะครับ เมื่อกี้มันปีกุ้ยบีนะครับ มันคนละปีกันนะครับ อันนี้เขา เขาแบบว่าหนึ่งขวบนะครับ เจ็ดหวยนะครับแกจื้อนี้นะครับปีแกจื้อ เป็นปีชวดนะครับ สิบสองนักษัตริย์เป็นปีชวด สองศูนย์สองศูนย์นะครับคือคือปีนี้ครับ อันนี้ของปฏิทินปีนี้นะครับ ไอ้เมื่อสักครู่เมื่อกี้มันกุ้ยบีมันเป็นของสองศูนย์ศูนย์สามนะครับ นี่ครับมันก็อยู่ในปฏิทินหยงเก่งตึงสินแสโบราณเขาก็จะดูว่า เอ่อ คนที่เกิด มาให้เขาดูดวงเนี่ยต้องแจ้งว่าเขาเขาเกิดปีอะไร ปีนักษัตริย์อะไรแล้วแล้วจะถามว่าอายุประมาณเท่าไหร่เขาจะขึ้นเขาต้องจำพพศ หรือจำคศเอาไว้นะครับคริสต์ศักราชเอาไว้นะครับเพื่อไว้ดูตาราง การผูกดวงอีกทีนะครับซึ่งอยู่ในนี้นะครับมันจะอยู่ในนี้นะครับ อย่างรุด อย่างอย่างที่ผมยกตัวอย่างคราวที่แล้ว ดูจากตัวอย่างคราวที่แล้วได้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเป็นการ พูดถึงการผูกดวง ผูกดวงจีนแบบใช้ปฏิทินหยงเกงตึงของสินแสรุ่นเก่านะครับ ที่สินแสสมัยก่อนนะครับ อันนี้ดวง อันนี้เป็นดวงที่ตอนที่แล้วนะครับ ที่ได้พูดถึง วิธีการขึ้นดวง การผูกดวงโดยใช้ปฏิทินสามภาษานะครับ อันนี้เราจะดูจากปฏิทินจีนหยงเกงตึงนะครับ วิธีการดูอันนี้เป็น รายละเอียดที่ผม ได้ ได้แปลแต่ละ แต่ละตัวหนังสือจีนอันนี้นะครับ ออกมาเป็นความหมายนะครับ เนี่ยครับมันอันนี้มันจะอยู่ในปฏิทินหยงเกงตึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผมจะบอกว่าอย่างเลขหนึ่งนะครับ ชี้มาที่ตรงนี้นะครับ มันจะคุมมาตรงนี้เลยครับ นี่ครับเขาจะบอกว่า คือปีหนึ่งเก้าหกห้าเป็นปีสากลนะครับอย่างคนนี้เขาเปิดเกิด อย่างที่ดวง ตอนที่แล้วที่เราพูดถึงดวง ผู้หญิงผู้ชายนะครับที่เราขึ้นขึ้นให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ถ้าถ้าคนจีนเขาจะเรียกว่า เอ่อนึ่งอีกอีกเกาหลักโงเกิดคริสต์ศักราชหนึ่งเก้าหกห้า เจียหวยชิวชิวจับ เหมาซีนะครับ คนจีนสมัยก่อนเขาจะพูดว่า เขาจะให้ดูดวงผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า เกิดเจียหวยชิวจับ เหมาซีเขาพูดอย่างเงี้ยเหมาซีเราต้องรู้เลยนะครับมันมาตรฐานว่าเหมาซีคือเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราต้องจำนะครับส่วนเจียหวยชิวจับเราต้องไปหาในปฏิทินนะครับ ปฏิทินจีนนะครับ เขาจะไม่แจ้งมาว่า คนจีนเขาที่เขาพูดไทยไม่ได้เขาจะไม่บอกว่าเกิดวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปดอะไรเขาไม่พูดนะครับอย่างคนจีนที่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ ให้พูดเป็นภาษาจีนให้ดูนะครับสินแสรุ่นเก่าก็จะดูกันแบบนี้ครับ เป็นเป็นวันเดือนปีเกิด ครับเขาก็จะเปิดปฏิทินเลยนะครับ สินแสรุ่นเก่าก็จะเปิดปฏิทินดูเลยนะครับ เขาจะเปิด หาหน้าที่เป็น ปีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกห้าเลยนะครับ แต่แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่า เขาแจ้งมาว่าเจียหวยเจียหวยชิวจับนะครับ เกิดเจียหวยชิวจับ อันนี้ครับเจียหวยเซี่ยว เซี่ยวนี่หมายถึงว่าในเดือนเจียหวยคือเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งจีนนะครับเป็นปฏิทินทาง ทางปฏิทินชาวบ้านนะครับ ไม่ไม่ใช่ปฏิทินโหราศาสตร์จีนนะครับแต่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเขามาเทียบกันเทียบหากันได้นะครับ ในการขึ้นดวงดวงจีนนะครับ อย่างดวงจีนนี่เขาเรียกว่า เอ่อ วันเดือนปีแบบโหราศาสตร์เขาเรียกหลักจับกะจื้อเขาไม่ใช้ตัวเลขนะครับเขาใช้ตัวหลักจับกะจื้อในการเรียงนะครับเรียงเดือนเรียงวันนะครับเรียงเวลาพวกนี้ครับ เจียหวยเซี่ยวก็คือ ในเดือนในเดือนหนึ่งอันนี้นะครับ ของคีคริสต์ศักราชหนึ่งเก้าหกห้าเนี่ย มันจะมียี่สิบเก้าวันนะครับเซี่ยวนี่คือยี่สิบเก้า ไตนี่คือ เซี่ยวคือเล็กไตคือใหญ่ก็คือในเดือนสองอันนี้จะมีสามสิบวันนะครับในเดือนนี้จะมี ในเดือนสองของจีนนะครับ ซึ่งจะตรงกับสากล เดือนไหนวันไหนก็ต้องเดือนไหนนี่มันต้องไป ไปเทียบดูอีกทีนะครับ แต่นี่เราเปิดปฏิทินจีนปั๊บเราก็ดูหน้านี้เลยครับหนึ่งเก้าหกห้าก่อนเลยครับ ปีอีกจีเราก็ใส่ไปเลยนะครับ เกิดปีอีกจีเราใส่ไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับปีอีกจีครับ ส่วนเดือน เดือนนี้เขาหา เขาหา เขาต้องดูว่าคนเนี้ยเขาเกิด เอ่อวันที่ ชิวซานะครับ ให้ชิวจับคนนี้เกิดชิวจับ คนนี้เกิดชิวจับนะครับวันขึ้นสิบค่ำนะครับชิวนี่แปลว่าขึ้นสิบค่ำ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ เดียวๆว่าเขาเรียกชอนะครับชอแปลว่า ตั้งต้นเริ่มต้นอะไรเงี้ย หรือว่าเริ่มแรกแต่พอมา ใช้ในพวกเกี่ยวกับวันวันที่เท่าไหร่ก็จะเรียกว่าชิวเขาไม่เรียกชอเขาเรียกชิว ชิวจับคือขึ้นสิบค่ำนะครับของจีน แต่อันนี้เขาบอกว่า อันนี้เขาบอกว่าชิวซา ชิวซาจะ ชิวซาเวลาซิงนะครับ เขาบอกว่าชิวซาเวลาซิง จะเข้าศาสตร์หลิบชุง แต่คนนี้เขาเกิดชิวจับนะครับ ชิวจับขึ้นสิบค่ำนี่ขึ้นสามค่ำ เวลาซิง เข้าหลิบเข้าศาสตร์หลิบชุงคือศาสตร์แรกอันนี้ศาสตร์ที่สองนะครับของเดือนนี้นะครับ แล้วเขาเกิดเลยเลยขึ้นสามค่ำ เป็นขึ้นสิบค่ำแล้วก็นับไปนะครับอันนี้เขานับจากอันนี้นะครับ เต็งหายเนี่ยนี่คือขึ้นหนึ่งค่ำนะครับ แล้วก็เขานับเต็งอิ่ว นี่คือสิบเอ็ดค่ำ เต็งบีเป็นยี่สิบเอ็ดค่ำนะครับ เขาจะเขาจะตั้งเอาไว้ให้เรานับต่อนะครับนับไล่หาหาหา หาวันนะครับ วันแล้วอยู่ในเดือนไหนเงี้ย อันนี้ถ้า เต็งหายขึ้นหนึ่งค่ำ เต็งอิ่ว เต็งอิ่วขึ้นขึ้นสิบเอ็ดค่ำนะครับแสดงว่า ยังไม่ถึงเต็งอิ่วนะครับแล้วก็ไล่นะครับ เต็งหายขึ้นหนึ่งค่ำ โบ เราก็นับไปนะครับ เต็งหายนี่หนึ่งเต็งนี่หนึ่ง เต็ง เต็งเวียเต็งโบ เต็งโบจี้แกซิม ยิ้มกุยกะอีกเปี้ย มันได้เปี้ยนะครับสิบอะ นับไปได้สิบ นับจากอันนี้ไปอีกสิบนะครับนับตัวมันเองไปอีกสิบมันจะได้เปี้ยนะครับ มันจะได้เปี้ยนี่ครับ เนี่ยเกิดวันเปี้ยนะครับ ส่วนซิมนี่เขานับต่อจากราศีล่างนี้ไปอีกนะครับ จากไหนะครับ นี่ขึ้นหนึ่งข้ามนะครับไหมันจะไปคู่กันนะครับแล้วก็นับไห นับไหไปอีกสิบแล้ว ไหจื้อทิวอิงเบ้าซิงฉีโง่บีซิม จะได้ซิมนะครับเนี่ยเขาก็ใส่ ใส่ซิมอะไรนะ ใส่ซิมคราวนี้เดือนเนี่ยเขาเขาจะใส่ ตอนที่ว่าเขาจะเขาจะรู้ว่า คนเนี้ย เกิดเกิดอยู่ในเกิดอยู่ในเดือนไหนนะครับ ขึ้นสิบค่ำนี่มันอยู่ในหลิบชุงนะครับ เพราะว่า ไอ้นี่ขึ้นสิบสิบแปดค่ำ เหนือเข้าอูจุ้ยศาสตร์ที่สองนี่ศาสตร์แรก ตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำจนถึงไอ้ขึ้นสามค่ำจนถึง ขึ้นสิบเจ็ดค่ำนะครับจะอยู่ในศาสตร์หลิบชุงนะครับศาสตร์แรกครับของเดือนนี้ครับ พอพอพอขึ้นสิบแปดค่ำเมื่อไหร่ปั๊บ เวลาอิงปั๊บมันจะเข้าศาสตร์ อูจุ้ยนะครับของเดือนนี้ครับ แต่นี่มันขึ้นสิบค่ำมันยังไม่ถึง ยังไม่ถึงสิบแปดค่ำมันก็อยู่ในศาสตร์นี้ครับ ฉะนั้นเราต้องรู้ว่า ศาสตร์นี้มันเป็น ศาสตร์ของเดือนหนึ่งนะครับนี่ก็เดือนหนึ่งนี่ศาสตร์แรกของเดือนหนึ่งศาสตร์ที่สองของเดือนหนึ่งเหมือนครับอันนี้คือเดือนหนึ่งนะครับอันนี้เดือนสองนะครับ พวกนี้กินเดือนสอง มันก็อยู่ในเดือนหนึ่งของศาสตร์แรกเขาก็จะใส่เดือนหนึ่งเราต้องรู้นะครับว่าเป็นเดือนอิงนะครับ นี่ครับเดือนอิงเขาใส่เดือนอิงเข้าไปแล้ววันเมื่อกี้เราเราไล่ไปแล้วนะครับ เป็นวันปีซิมแต่เขาไม่รู้ราศีบนนะครับอันนี้เราเราได้ไปแล้วจากปีนะครับ ราศีบนเราไม่รู้เขาจะใช้วิธีนับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูผังอีกทีหนึ่งก็ถึงจะเข้าใจครับ